มาเลยผักแกงเลียงครับผักขมผักหวาน ผักกูดตำลึง บวบหอม บวบเหลี่ยม ฟักโพดอ่อน ฟักทอง เห็ดเจ็ดอย่างครับ นี่บรรดาเครื่องเคียงนะครับที่ต้องใส่วันนี้เราจะมาแกงเลียงครับ แกงเลียงครับเป็นแกงที่ไม่เผ็ดของภาคใต้นะครับนี่วัตถุดิบต่างๆนะครับ เครื่องปรุงครับนี่เท่านี้เองครับ ต้มน้ำไม่พอเดือดครับ
เครื่องปรุงก็มี สองอย่างครับหัวเทียมหัวหอม ฟับฟับ
ใส่เกลือสักนิดหน่อยนะครับนี่ใส่เกลือสักนิดหน่อยก็ได้ครับ
ตามด้วยขนอสักสองก้อน เริ่มควันขึ้นนะครับ ตามด้วยกะปิอย่างดีครับ อันนี้เป็นกะปิที่ไม่ค่อยเค็ม ให้ทักสองช้อน ถ้าเค็มก็ช้อนเดียวพอ อันนี้ไม่ค่อยเค็มครับเป็นกะปิอย่างดี นิดหนึ่ง นี่แฮม น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ ตามด้วยไข่ไก่ครับ อ้าวสวยงาม ต่อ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 ไปก็ตามโดยฟักที่สุกยากๆครับมาฟักทอง ฟักที่สุกยากๆก็ใส่ไปก่อนฟักที่สุกไว้ๆ ใส่ที่ล่าง ข้าวโพดอ่อน เห็ดเจ็ดอย่าง ใส่ลงไป บวบว่าน ใส่ไดเป้นี่ที่เป็นปัก อันนี้ก็บวบเหลี่ยม เทลงไป เดือดคลักๆเลย เดือดกลักๆแล้วครับเดือดกลักๆแล้วน่าจะสุกกันมั่งแล้วแหละ ต่อไปก็กุ้งสดครับ ใส่ไปเลยโลนึง นี่ครับผักสดนะครับผักสดผักอะไรก็ได้ที่เราชอบครับ นี่ครับมีผักกูดกับตำลึง รวมๆกันแล้วครับใส่ลงไปเลย ผักขม เต็มหม้อเลย ผักหวาน พระเอกนางเอกลงแล้ว แค่จบแล้ว พระเอกนางเอกลงหม้อ แค่ทัดแล้ว แค่ทัดแล้วครับ ลงรถครับตอนนี้ตามจอบ ไม่รู้อะไรนี่ ไรแม็ด
ไหนเม็ด ไม่รู้อะไร
ไอ้นี่ได้รู้จักน้ำตาลทรายนิดนึง โรยหน้าครับตอนนี้โรยหน้าให้มันแดงแดงไว้เพื่อว่าเขาว่าเป็ด ไม่ใช่เป็ดนะครับเป็นแกงที่ไม่เป็ดอย่างเดียวก็คนตาย แกงบ้าอะไรไม่เป็ดแกงเลียงเลย เรียบร้อยครับเสร็จสิ้นนะครับ แกงเลียงครับแกงเลียงเคยครับ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของพ่อหนูช่วยกดติดตาม ช่องบ่าวหวันครัวใต้ไว้ด้วยนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่มาให้ชมอีก